สวัสดีครับผม บ้านเฮาพารวย สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม ตอนแอดมาตามแนวทางของน้องญาญ่าโค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชม น้องญาญ่าสิเพิ่มตัวเลขหรือว่าสิเปลี่ยนตัวเลขเนาะครับท่านผู้ชม เข้าไปรับเข้าไปชมเข้าไปเบิ่งแนวทางนำกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านเฮาพารวยนะครับเด้อ เข้าไปรับเข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่บอกว่าตัวใด ว่าก็เลยให้เพิ่นเอากระดาษมาเขียน ก็เขียนให้ เขียนให้สองตัว เขียน
หนึ่ง สอง สาม
กับ 414 ว่าซั่น
สองกล่อง
ก็เลยซื้อกระดาษที่เพิ่นเขียนให้
เอาให้อัน เอากระดาษมา
บ่ได้เอากระดาษมาบ่
เอากระดาษมาให้
เอามาให้น้องเขียนให้
เขียนให้แน่ว่าเขียนตัวใด ให้ท่านผู้ชมเอฟซีได้เบิ่งนำกัน ไปพร้อมๆ กัน
เขียนหลายเทื่อก็หลายเลข
เอฟซีว่าไปหลายเทื่อก็หลายเลข
บ่ได้แต่ว่าให้บ่เว้าเลย ยายเพิ่นก็บ่ฮู้เด้ อันนี้มาเล่น ปู่เพิ่นให้เลขตัวใหม่ค่ะ แม่ ปู่เพิ่นให้เลขตัวใหม่ ให้มื้อคืนนี้
ตัวใหญ่
บ่ได้ถามหยังเลย
บ่ได้สอได้ถาม
บ่ อ๋อ มาเล่นธรรมดาเด้ พาหลานมาเล่น เพิ่นก็เลยบอก ก็ถามว่าตัวใดลูกก็บ่บอก
ปากกา
ก็เลยเอาปากกามาเขียน เขียนให้แม่เบิ่งลูกก็เลยเขียน ถ้าไปเข้ากับทะเบียนรถ
ญาญ่าไปเขียน ญาญ่าไปเขียนใหม่นะญาญ่า
ยายบ่ได้ถามหยังจัก
เออ แม่นอยู่
เอามานั่งพี่ลูก มานั่งพี่แม่ คือความแม่เพิ่นเว้าอยู่บ่ลูก แม่นอยู่
แม่นบ่ลูก
บอกแม่
แม่นบ่ลูก เอาหันนั่ง เอา นั่งไปทางพุ้น หันหน้ามาทางพี่ลูก เออ ที่ญาญ่าเขียนให้ เปลี่ยนตัวเลขให้ แม่นบ่ลูก แม่น
เว้าอยู่
เอา แม่น แล้วปู่เพิ่นบอกว่าจังใด ญาญ่าเพิ่นบอกว่าเลขเปลี่ยนแล้วเด้อ บอกหรือจังใด เอฟซีเพิ่นสิได้ฮู้จัก เอฟซีเพิ่นสิได้ตามถูกว่าตัวใดที่แน่ชัด ตัวใดบ่แน่ชัด เด้อ น้องญาญ่าเด้อ น้องญาญ่าเขียนใหม่ให้ชัดเจนลูก เขียนตัวใหญ่ๆ ให้ชัดเจน ให้เอฟซีเพิ่นได้เบิ่ง ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นอยากเห็น
ปู่ใหม่หรือปู่เก่ามาบอกลูก
ปู่เก่า โอ้ ปู่เก่า
เขียนเนาะ
ปู่เก่า เอา เอฟซีเบิ่งพร้อมๆ กัน น้องญาญ่าเขียนให้ว่าเลขเปลี่ยนว่าซั่น เอา เอฟซีเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ
โอ้
515 แล้วก็ 414
ชัดๆ
เอฟซีครับ
เพิ่นเว้าแล้วเนาะ คือแม่เสี่ยวเพิ่นเว้า
เอฟซีให้สังเกตดีๆ เด้อ เอฟซี งวดที่แล้วน้องญาญ่าเขียนให้เนี่ย มันสิเป็นเลขหาบ งวดที่แล้วมันเป็น 808 เด้อ เอฟซีเด้อ แล้วก็ 848 แต่มันเข้า 80 พี่น้อง เลขปู่ผู้เก่าเพิ่นสิเป็นลักษณะแบบนี้ มีแต่เลขหาบเด้อพี่น้องเด้อ เลขตัวเก่า ปู่เก่า
ก่อนให้ 808
ครับ มันเป็นเลขหาบนี่ละของน้องญาญ่า ถ้าแม่นปู่เพิ่นให้ ปู่ผู้เก่าเพิ่นให้ สิเป็นลักษณะแบบนี้ FC
ปู่เขาบ่บอก
เออ ปู่เพิ่นบอกแท้ๆ ล่ะนี่ครับ
ปู่มาบอกว่าซั่น
ปู่บอกแท้ๆ เลย
งวด 91 ก็บอก 191
191 ครับ
191
เพิ่นเลขปู่ให้สังเกตดีๆ เพิ่นสิเป็นเลขหาบครับผม นี่
เข้ามอเตอร์ไซค์เพิ่นน่ะนำ มอเตอร์ไซค์แม่เพิ่นน่ะ 414 เดี๋ยวเพิ่นมานั่งเห็นนี่น่ะ แม่น
414
เนี่ย 5414
ครับ นั่นล่ะ FC สังเกตเด้อ
แต่ยังมานั่ง แม่น้องญาญ่าให้แม่มันก็ตรงเลขมอเตอร์ไซค์
ครับ ผู้ใดติดตาม
ก็เพิ่งเห็นมานั่งมื้อนี้
ผู้ใดติดตามเลขน้องญาญ่าสิรู้จักว่าน้องญาญ่ามีแต่เลขหาบ
เอ้า 414 เลย
เอ้า ก็ยังว่าแล้ว ก็เพิ่งเห็นมื้อเช้า
เอาน้องญาญ่ามั่นใจแล้วบ่ ปู่ว่าให้แค่นี้พอแม่นบ่ หรือสิมีให้อีกอยู่ ให้เท่านี้พอบ่ลูก หรือจังใด หรือปู่สิให้อีกบ่
บ่ให้
ให้บ่ลูก
ชัวร์เนาะแม่
ให้บ่ ให้อีกบ่หรือบ่ให้ ให้อีก
ให้อีกหรือบ่ให้ลูก
ให้อีกหรือบ่ให้ลูก เว้าให้มันชัดเจน FC เพิ่นสิได้ให้ติดตามต่อ
เพิ่นให้เท่านี้บ่
ให้เท่านี้บ่ลูก โอ้
เพิ่นสิบอกแม่เพิ่นไว้ดอก
ครับ
ปู่อยู่ไสเนาะ
ปู่อยู่ไสลูก
ปู่อยู่ไสสี่บ่
โอ้ ปู่อยู่บ้านเฮานี่บ่ลูกบ่ ปู่อยู่บ้านเฮา
แม่คือบ่รู้เรื่อง
เอาแม่เพิ่นก็บ่ฮู้เด้ แม่กับยายบ่ฮู้เด้ มาฮอดก็นั่งเล่นคราวหนึ่งก็ว่า แม่ปู่ให้เลขตัวใหม่แล้ว ให้มื้อคืนนี้ว่าซั่น ตัวใดลูกก็บ่บอก ก็เลยเอากระดาษมาให้เขียน ก็เขียนตัวนี้แหละให้ พอดีเห็นก็เลยฉีกใส่กระเป๋าไว้
หนึ่งก็นี่ก็เป็นเลขหามเนาะ
แม่น
เรื่องปู่เพิ่น
ออกงวดสอง
ถืกบอกนะคะ ปู่บอกก็เขียนให้แล้วเนาะค่ะ
ก็มีแต่เลขหามเนาะ นั่น
ก็มาเข้าเลขมอเตอร์ไซค์แม่เพิ่นพร้อม อ้าว นี่เด้ยายเพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นก็บ่ได้เว้าเลย
นี่ก็บ่ฮู้
เนี่ยก็เว้าให้ผู้แรกนี่ฟัง
คุณแม่กับพ่อในหูเลยนะครับเนาะ
บ่
บ่ บ่รู้เลย
ได้ยินแต่อันเพิ่นโทรมาถาม เอาน้องเปลี่ยนเลข เอาจักแล้วเด้อ สนอกบ่ฮู้เรื่องหยังเด้วะ เขาก็เห็นเพิ่นเขียนให้นี่เลย
ครับ
นี่เด้
สวัสดีครับคุณยาย
น้อง
สวัสดีค่ะ
น้องญาญ่า ปู่เพิ่นได้เน้นบ่ว่าให้ตัวใด ปู่เพิ่นได้เน้นบ่ญาญ่า
เอาสองตัว
เอาวงกลมมึงเนาะ
เออ เออ เอาน้องญาญ่า เอาปู่เพิ่นให้ตัวใดที่ว่าเน้นๆ เอาน้องญาญ่าลองเบิ่งดูเพิ่นให้ตัวใด เพิ่นที่เพิ่นชี้ชัดว่าให้ตัวใดที่แน่ โอ้
ย เข้ากับทะเบียนรถเพิ่นเลย
โอ้ย
แล้ว
โอ้ย เลขตัว โอ้ย เลขตัวเก่า
ตัวเก่า
เอา อันกระวง 4 กระวง 4114 ตัวเก่าเด้
ครับ
ลงไปฮอด
อ้าว ตัวเก่าเด้
แม่น
น้องญาญ่า ปู่ว่ามั่นใจตัวนี้เนาะ น้องญาญ่าเนาะ เออ มั่นใจตัวนี้ เอา เอฟซี น้องญาญ่าก็ได้วงให้เราเด้อว่า 414 ครับผม เป็นที่เลขที่ปู่เพิ่นให้
เงิน FC เพิ่นว่าฝากเงินเข้ามาในบัญชีเจ๊แดงแล้ว แต่ว่าบ่ได้ส่งสลิป
414 ครับ
ส่งสลิปบ่เป็น
เอาหวัดดี อ้าว หวัดดี เอากับ
เอฟซีที่เพิ่นบ่ได้ส่งสลิปมา เพิ่นว่าฝากก็คือให้อยู่เนาะ
ครับ
อันนี้ลูกเนาะ
โอ้ น้องนาจู น้องนาจูเลขออกอะไรงวดนี้ออกอะไรครับ
เอา 14 กับพี่นี่แหละ
เออ อ๋อ เอา
แต่เพิ่นก็ยังเน้นตัวเก่าอยู่เนาะ
เป็นตัวเก่านะครับเนาะ
ตัวเก่า เลขตัวเก่า
ปูเด้อ เหยียบไว้เด้อ เหยียบไว้ 414 เหยียบไว้
เลขตัว
ออกตัวนี้เลยเนาะคุณแม่เนาะ
ปล่อยออกตัวนี้เลยล่ะ
448
เลขตัวเก่าตัวเดิมบ่เปลี่ยนเลย
ออกล่างโลด
เนาะ นี่แม่ก็
นี่ก็คือเป็นเลขหามเนาะ
แต่ว่าก็เงินอยู่นี่ก็ยังวงกลม
ยังเป็นตัวเก่าเนาะ เออ
เออ แปลกอยู่
บอกว่าเฮาไปเบิ่งเฮียนน้อง
อันเด้อ
อย่าถือบ่ถือจะมีผู้
ครับ ไป
แม่นแม่น
เดินทาง เดินครับผม
เอาบ้านน้อง
ไปเบิ่งเฮียนน้อง
เดินทางไปเบิ่งเฮือนน้องญาญ่าพร้อมๆ กันครับผม
นะครับ
ไปลูกไป เออ ไปใส่รองเท้าให้เพิ่นพาไปเบิ่งลูก
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ แคปหน้าจอไว้ครับผม ส่วน 4114 กับเลขตัวเก่าตัวเดิม สิมาเพิ่มเนี่ยถ้า 5115 ได้พี่น้องเด้อ เอาตามนี้ครับผม แคปหน้าจอไว้
อันนั้นอันตัวเก่าอยู่นั่น
ตัวเก่าตัวเดิมไม่ใช่เนาะ เลขบ่เปลี่ยน นี่ละได้ปลดหนี้ข้าวนี่ละพี่ใหญ่
แคปหน้าจอตามนี้นะคะ ทางเลขเนาะ
เอาคืออันคือเข้าทะเบียนรถแม่คักแท้แม่ นี่แม่เนาะ 5115 4114 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข
ตรงเลยเนี่ย
414
เนี่ย
นี่บ่
เออ มันเข้าทะเบียนรถแม่เขาเนี่ย
เข้ากับทะเบียนรถเลยนะคะเนาะ
อยากให้มาตัวนี้นะ 541 นี่มา 541 นี่เว้ย
โอ้ พ่อเพชรมักเลยเห็นบ่พ่อ
บ่มักได้ซื้อหรอก
ค่ะ
541 อ้า มาตรงใจคักแท้ เอาไปตามบ้านน้องญาญ่านำกันพี่น้อง อันนี้ครับเป็นบ้านยายเนาะ เป็นบ้านยาย ไปเบิ่งบ้านน้องญาญ่านำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตามมา ตามมาดูด้วยกัน นี่บ่จังใดคอกงัวตัวนี้ นั่นแหละ ใส่ เอาขึ้นโค้งไว้หั่นบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ ว่ามันบ่อนเพิ่นขึ้นไว้หลายปีแล้วบ่ โอ้ เพิ่นยังบ่มีบ้านเนาะ เนาะ บ่ต้องปิดละ ย่างไปเบิ่งนำกันโลดพี่น้อง บ้านของน้องญาญ่า บ่ต้อง ขึ้นโค้งไว้หลายปีแล้วนี่ โอ้ เพิ่นพามาเบิ่งบ้านเด้อพี่น้องเด้อ บ้านน้องขึ้นโครงไว้หลายปียังบ่เสร็จยังบ่แล้ว เดี๋ยวไปถาม โอ้ นี่นะบ้านน้อง โอ้ย ขึ้นโครงไว้ โอ้ อันนี้เพิ่นขึ้นไว้หลายปีแล้วบ่นี่ ฮะ 2 ปีแล้ว
ถมพู้นแล้วล่ะแม่ เจ้าที่ก็สิเฮ็ดเฮียนพักเข้ามาอีก แล้วก็เฮ็ดช่วงไหนเราบ่ฮู้เพิ่น
โอ้ นี่ โอ้ นี่บ้านเพิ่นติ
เออ
นี่ล่ะบ้านเพิ่น
อ๋อ
จะไปกอดมา เพิ่นก็อยากให้แล้วเฮือนแล้วซาน
โอ้
เพิ่นจะเข้ามานิมิตให้
ต่อมาทางข้าง
เพิ่นที่โตนสงสารก็บ่จัก
เฮือนก็บ่เฮ็ดไว้หลังใหญ่เด้อ น้อยๆ หนึ่งค่ะ
ขอให้มันเข้า งวดนี้ก็คือสิแล้วอยู่ดอกเนาะ
โอ้
หกต้น ตั้งหกต้นน่ะ
เสาแปด
แปดนั่นล่ะ แปด
แปดต้น โอ้ มันขึ้นโครงไว้แล้ว 2 ปี
โครงไว้แล้ว ปีกว่า 2 ปี
2 ปี ขึ้นโครงไว้แล้ว 2 ปี
เป็นทรงยาวๆ
โอ้ บ่
ก็เฮ็ดตามเขาเจ้านั่นล่ะครับ ตาม
เพื่อพ่อใจดี บ่แม่นปู่เพิ่นสิมาให้เฮ็ดให้สร้างเฮือนบ่
ครับ
เพราะว่า
คิดว่าจังซั่นล่ะคิดว่าเพิ่นอยากให้มาเฮ็ดมาสร้างนั่นล่ะครับ
น้อง เพราะว่าน้องยังบ่มีบ้านอยู่เนาะ
น้องยังบ่มีบ้านอยู่ พ่อแม่ก็ยากก็ดิ้นรนหากินก็บ่ได้มาเลี้ยง ก็มีแต่ยายเลี้ยงเบิ่งแต่น้อยๆ จนเฒ่าปานนี้
ไปได้ถมที่มันเต็มเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ สาธุให้มันออก
มัน มันอัน มันต่ำอยู่ตัวนี้
ต่ำแฮง
นี่แหละครับ
พุ่นน่ะต่ำกว่าคูสาแหม
ที่เอฟซีโอนให้เจ๊แดง เจ๊แดงเอาให้เบิดทุกบาททุกสตางค์ถึงมือน้องญาญ่าเบิดทุกคน
เดี๋ยวลงเบอร์บัญชีเพิ่นให้เลยเนาะ
เออ บ่ลงเบอร์โลด
ครับผม
ที่เพิ่นให้เลย
ครับผม
ให้เพิ่นเขียนไอ้นี่เฮาลงไปนำ
ครับผม ลงไปนำ
เดี๋ยวลงไปนำ
บ่แม่นหยังนี่
ครับ
เขาเจ้าซื้อครีมนำ ครับ เขาเจ้าฮู้เบอร์บัญชี
ครับ
เขาเจ้าส่ง
โอ้ย มีแต่ป่า ปัดขึ้นไปเทิงพุ้นแม่นป่าช้า
เอฟซีท่านผู้ชม
ขึ้นไปเทิงพุ้นแม่นป่าช้า
ของน้องญาญ่า เป็นป่าเป็นดงครับผม
โอ้ เพิ่นอยู่จังใดก็ยัง เห็นแม่ตูบมันก็ยัง
ตะกี้เพิ่นก็อยู่ตูบจั่งซั่นล่ะอยู่จั่งซั่นล่ะครับ
ฮะ บ่ ตะกี้
อยู่ตูบจั่งซั่นล่ะ
ตะกี้อยู่ตูบหลังนั้นบ่
แม่น
หม่องโอ่งแดงนั่น
ครับ นั่นล่ะ เพิ่นก็อยู่ไปอยู่มา เพิ่นก็ไปหาเก็บเล็กผสมน้อย
โอ้ บาดนี้เพิ่นก็ได้มายกโครงเฮือนไว้ โอ้ โอ้ ตะกี้เพิ่นอยู่ตูบโอ่งแดง เอา เอฟซีแคปหน้าจอไว้ครับผม ของน้องญาญ่า ก็เพิ่มตัวเลขมาใหม่เนาะครับท่านผู้ชม ก็คือ 515 กับ 414 ส่วน 4114 ก็เลขตัวเก่าตัวเดิม ส่วนน้องก็วงให้ก็ตัวเก่าตัวเดิมก็คือ 4114 ก็บ่เปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะ ก็มาเพิ่มแน่แต่ 515 ได้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ครับผม ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ส่วนข้างล่างนี่ก็เป็นหมายเลขบัญชีเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนี้ครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ้านเฮาพารวยนะครับเด้อ วันที่ 1 มีนาขอให้โชคๆ มันๆ สู่ผู้สู่คนครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับผม